ครับ สวัสดีครับ บันทึก ณ วันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ <coughs> มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพระเทพวิทยาคมนะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พระเกจิคณาจารย์ที่ถือว่าเป็นลูกย่าโมหลานคนโคราช ถือว่าเป็นองค์ปฐมองค์ต้นแบบนะครับ ที่ปรากฏชื่อเสียงโด่งดังในนะครับ วงการพระเครื่องสายพระใหม่นะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์อยู่ในยุคใหม่นะครับ ยุคใหม่ค่อนมาทางยุคปัจจุบันนะครับ หรืออาจจะบอกว่าอยู่ในช่วงของยุคกลางค่อนมาทางยุคใหม่ก็ได้นะครับ เรื่องราวของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเนี่ยถือว่าเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปนะครับ ทั้งอัตชีวประวัติเรื่องราวความเป็นมาต่างๆนะครับ ในวันนี้นะครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะเวลาหาอดีตนะครับ จะเป็นเรื่องราวที่ย้อนนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ 11 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือในวันพฤหัสบดีที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 นะครับ ในครั้งนั้นเนี่ยผมได้ไปทำงานข่าวงานภาคสนามนะครับ ที่เป็นงานเฉพาะเจาะจงลงไปในองค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเลยนะครับ เพราะช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ผมเก็บเรื่องราวอัตชีวประวัตินะครับ ต่างๆของหลวงพ่อคูณเพื่อมาจัดทำหนังสือเล่มเล็ก หรือหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊ก แล้วก็ควบรวมถึงหนังสือเล่มใหญ่นะครับ ก็จะปรากฏเห็นหนังสือนะครับ ที่วางอยู่ในเชลฟ์ของนะครับ ของเพชรประกายกับของไพลินนะครับ ก็ถือว่าเขียนเอาไว้ให้อยู่หลายเล่มนะครับ ในครั้งนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราย้อนหลังไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ในวันนั้นนะครับ ถือว่าเป็นครบวันคล้ายวันเกิดนะครับ หรือครบรอบวันเกิดปีที่ 89 นะครับ ของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วันนั้นจะมีนะครับ ของฟรีก็มีในโลกนะครับ ขออนุญาตเป็นภาพนะครับ นะฮะ ก็ดูบรรยากาศในวันนั้นผู้คนก็จะมากมายนะครับ ก็เข้าแถวต่อคิวกันนะครับ ในการที่จะมารับของแจกนะครับ ในครั้งนั้น นะครับ ในช่วงเช้าต้องบอกอย่างนี้ในช่วงเช้า นะครับ มีการแจกนะครับ ถ้าท่านใดไปในช่วงตอนเช้าเนี่ยฮะจะมีการแจกเหรียญปั๊มรูปไข่นะครับสองหน้าต้องบอกอย่างนี้เหรียญปั๊มรูปไข่สองหน้านะครับ ก็คือหน้าหนึ่งเป็นรูปเหมือนของ หลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่อคงพุทธสอนหรือพุทธสโลเนี่ยฮะวัด ถนนหักนะครับหัวถนนหักนะฮะก็เป็นวัดที่อยู่ตรงหัวโค้งก่อนที่ถึงวัดบ้านไร่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระบุรพาจารย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะฮะด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ รุ่น คงคูณดีจริงๆนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างโดยนะครับ คุณสมบูรณ์สดที่อนันต์นะครับ หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปที่เรียกกันว่าเฮียไก่โต้งนะครับ หรือเฮียโต้งนะครับ เหรียญที่สองนะครับ <coughs> เป็นเหรียญเม็ดแตง นะครับ เหรียญเม็ดแตงก็เป็นเหรียญรูปไข่เล็กเนี่ยนะฮะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ รุ่นโชคดี นะครับ เหรียญที่สามที่มีการแจกก็คือเป็นเหรียญกระสาบเป็นเหรียญปั๊มกลมเนี่ยฮะโดยกองกระสาบนะครับ เป็นการจัดสร้างถวายโดยคิงยนนะครับคิงยนสร้างถวายนะครับ แต่ในครั้งนี้ผมจะบอกกล่าวนะครับ เป็น3ตอน ตอนแรกก็คือนะครับ เหรียญปั๊มรูปไข่นะครับ หน้าตรง ครึ่งองค์นะครับ เป็นเหรียญสองหน้านะฮะหน้าหนึ่งก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ อีกหน้าหนึ่งก็เป็น หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับ เหรียญนี้มีเรื่องราวนะครับเหรียญนี้มีเรื่องราวเพราะแจกในวันนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับรมดำจำนวนการจัดสร้าง จำนวนในการจัดสร้าง 24,466 นะครับ 24,466 มา จากปีพศ นะครับ ปีพศเกิดของหลวงพ่อคูณปริสุทโธก็คือปีพศ 2466 นะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่กำหนดให้มาผู้จัดสร้างก็คือ นะครับ คุณสมบูรณ์สดที่อนันต์หรือเฮียไก่โต้งนะครับวันนั้นแจกกันและถือว่าเป็นเหรียญหลักนะครับเหรียญหลักในการแจกนะครับ ก็แจกกันทั้งวันนะฮะ ก็ถือว่ามีเรื่องราวกันในตอน ช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นก่อนที่เขาจะมีการเลิก ถือว่าวันนั้นเนี่ยเขาแจกกันตั้งแต่อยู่บนโบสถ์นะครับ ไล่ลงมาจนถึงอาคารศาลาพระเทพนะครับ แล้วก็เกิดมีการมารุมมาตุ้มต้องบอกอย่างนี้มารุมมาตุ้มนะฮะ ก็ บังเอิญเรื่องราวมันอย่างนี้เขาแจกจนไม่ไหวศรัทธาประชาชนเป็นจำนวนมากมายมาไม่ไหว นะครับ จนต้องเลิกแจกนะพอตอนเลิกแจกก็มีการ move นะฮะมีการ move เหรียญที่เหลือขึ้น ศาลานะครับขึ้นศาลาก็คือศาลาที่อยู่ด้านใต้ล่างพระอุโบสถนะฮะก็โดยเขาแบ่งกองทัพออกมาเป็น3ส่วนนะก็จะให้เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับ นำไปเป็นสองสาย นะครับ สองสายก่อนนะครับเพื่อเอาขึ้นศาลาเพื่อกันไม่ให้ปวงมหาชนมาแย่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีอปพลเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่อยู่ในสถานที่ตรงนั้นน่ะ ตัวกัน นะครับเขากันเอาไว้ให้ผู้ที่ถือกล่องพระเครื่อง นะครับสำหรับเดินกลับขึ้นศาลา ก็ปรากฏว่าในระหว่างที่เดินเนี่ยเหรียญร่วงครับ เหรียญร่วงอยู่ที่หน้าศาลาอาคารพระเทพเนี่ยนะฮะ เหรียญร่วงทำให้ศรัทธาประชาชนที่ห้อมล้อมอยู่นั้นนะเข้ามาแย่งเหรียญ นะครับแล้วขึ้นมหาชนจำนวนมากเนี่ยก็ปรากฏว่าคนที่ถือกล่อง นะครับก็ลื่นไหลถลาย ไปตามกระแสฝุ่นโชนนะครับก็โดนลุมมารุมมาต้มปุบปับปุบปับปุบปับนะครับ เขาก็มาแย่งเหรียญล้วงเหรียญกันอยู่ในกล่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็จะปรากฏเหรียญที่เป็นหลักฐานให้เห็นก็คือเหรียญนี้ นะครับ โอ้ยวันนี้วันหวยออกพอดี นะครับวันหวยออกพอดีนะครับ ก็ปรากฏว่า ผู้ที่แจกเหรียญน่ะเขาก็กำเหรียญนี้อยู่ในมือนะครับผู้ที่แย่งเหรียญก็ลิ้นแยกเหรียญจากออกจากในมือเหมือนกัน นะครับก็จะปรากฏซองให้เห็นเป็นอย่างเงี้ยอีกคนนึงได้ไปครึ่งคนนึงได้เหรียญกำเหรียญไว้อยู่ในมือนะครับก็ปรากฏเหรียญให้เห็นนะครับ จะเชื่อไหมนะครับจะเชื่อผมไหมจะเชื่อผู้บรรยายไหม นะครับ ข่าวออกนะข่าวทีวีออกเลยนะฮะเรื่องนี้ นะครับเพียงแต่ในข่าวทีวีไม่ได้ระบุนะครับไม่ได้ระบุว่าผู้ที่แจกเหรียญเนี่ย เป็นท่านใดนะครับแต่ถ้าผมจะบอกว่า ผู้ที่แจกเหรียญท่านนั้นคือผมเองนะครับที่ไปเป็นตัวสายล่อฟ้าให้นะฮะ นะครับแบ่งแยกออกเป็นสองสายแล้วผมก็เป็นตัวสายล่อฟ้ามหาศรัทธามหาชนมาอยู่ที่ผมนะครับ นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะครับ และเป็นเหตุการณ์ที่ผมเคยลงบันทึกไว้อยู่ในนะครับ หนังสือนะครับหนังสือโอมอมูเลตในคอลัมน์ของฟรีก็มีในโลก นะครับ ของฟรีก็มีในโลกนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราย้อน ประวัติศาสตร์เก็บประวัติศาสตร์ให้ถึง นะครับ ผมเคยลงเรื่องราวนี้ลงไปแล้วนะฮะก็เมื่อ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับ แม้กระทั่งบกเสือท่าเรือนะครับบกเสือท่าเรือโทรศัพท์มาคุยกับผม แล้วก็บอกว่าอู้ วัด ที่วัดบ้านไร่เนี่ย มีเหตุการณ์ถึงขนาดนี้เลยเหรอข่าวออก ผมก็งงอยู่ว่าอ้าวข่าวออกเหรอครับ ใช่ แล้วมันเป็นยังไงคุณสิระคุณพอรู้ไหมเรื่องนี้อ๋อ ผมแหละครับ เป็นคนที่โดนลุมบกเสือยังไม่เชื่อเลยว่าผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย นะครับบกเสือท่าเรือนะครับ แกตกใจเลยว่าใช่เหรอ ผมนี่แหละ ผมนี่แหละคือคนที่ถือของพระขึ้นศาลา แล้วปรากฏว่าไม่เหลือหรอ <laughs> นะครับ แล้วในกล่องนั้นก็คือเหลือเหรียญที่ผมกำอยู่ในมือ นะครับ ก็เห็นเลขแล้วนะ22754นะครับ ก็โอเค ถือว่าเรื่องนี้ สรุปยุติลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตตัดตอนทอนลงไปนะฮะแล้วเรายังมีอีก2ตอนนะครับมีอีก2ตอนเหรียญก็คือเหรียญเม็ดแตง นะครับเหรียญเม็ดแตงกับเหรียญปั๊มกระสาบของคิงยนที่เราจะมานำเสนอให้ได้ศึกษา นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เรามา <coughs> เล่าเรื่องเก็บประวัติศาสตร์ให้ฟังกัน นะครับแล้วเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับกับตัวผู้บรรยายหรือตัวผมเอง นะครับ นะฮะเราตัดตอนทอนลงไปครั้งนี้แล้วครั้งคราวหน้าเราจะเจอกันเรื่องใดก็ขอให้ติดตามกัน นะครับขอให้ได้ติดตามกัน นะครับ เรายังคงมีสาระที่เป็นประโยชน์นะครับทั้งองค์ความรู้ทั้งด้านเกร็ดประวัติศาสตร์เรื่องราวต่างๆนะครับให้ท่านได้สดับรับฟังกันนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ